สวัสดีครับ วันนี้มาใส่หินนะครับ ชมลุงโม่ รอคิวนะครับ รอคิว ไม่รู้ว่ารถตักจะตักให้หรือเปล่าเหลือแค่คันเดียว อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขาใส่หินคุกกันนะครับ แต่เขามาก่อน รถหินคุกนี่เพียบเลย <coughs> ทดลูกเสร็จแล้ว มาลุ้นกันครับว่ารถตักจะตักให้เลยหรือเปล่า จะเห็นว่าข้างหน้ามีรถรอตักหินคุกนะครับ ข้างหน้านี้จะมาก่อนผมหมดเลยนะครับ รถตักจะใจดีไหมเนาะ วาย ตามคิวนะครับ ตามคิวครับ เห็นว่าข้างหน้าเขามาก่อนต้องเห็นใจเขาครับ เราก็ต้องรอคิวต่อไป ไปตักหินคุกก่อนนะครับ วันนี้ได้มิชลินมาตัวหนึ่งครับ คันนี้นะครับ เจอทักได้ครับ หลักๆสระบุรีครับ